ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ 195 ในเย็นของวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2565 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกเกิดข้อสงสัยขึ้นมาอย่างนี้ว่า ชีวิตของคนเรานั้นมีความสับสนวุ่นวายมากมาย มีเรื่องราวสลับซับซ้อน มีอุปสรรคปัญหามากมายอยู่บนเส้นทางชีวิต ในขณะที่เรานี้ได้ฝึกฝนปฏิบัติ ฝึกฝนจิตของตนเป็นอย่างดีแล้ว เราก็ยังเจอกับเรื่องราวมากมายในแต่ละวันไม่รู้จบ จนบางครั้งก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ใจ ความท้อใจกับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญอยู่ทุกๆวันกับชีวิตที่ต้องดำเนินต่อไป บางครั้งเราก็ตั้งใจที่จะฝึกฝนเรียนรู้ ฝึกฝนจิตของเราเป็นอย่างดีแล้ว แต่เราก็เจอกับปัญหาและสิ่งทดสอบอยู่ล่ำไปหาที่สิ้นสุดไม่เจอ จึงทำให้เกิดความท้อใจขึ้นมานะเจ้าค่ะ ลูกจึงจะขอถึงพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมอธิบายในสภาวธรรมนี้ และชี้ทางแก่ลูกทั้งหลาย ให้จะได้มีกำลังใจในการดำเนินต่อไป สู้ต่อไป พระพุทธเจ้าค่ะ ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีก็แล้วกันนะ ฟังให้เข้าใจ น้อมไปพิจารณา ให้แตกฉานในธรรมนั้น น้อมไปประพฤติปฏิบัติ และเผยแผ่แก่จิตทั้งหลาย ให้ได้รู้ได้เข้าใจตามด้วยเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ย่อมเป็นธรรมดาละลูก ชีวิตทั้งหลาย ในวัฏสงสารนี้ ทุกชีวิต ย่อมจะต้องเป็นไป ดำเนินไปตามเหตุของสิ่งที่ มันยังคงมีเหตุให้ต้องเป็นไปอยู่ ด้วยจิตที่คลุกด้วยกิเลสด้วยกรรม ด้วยการที่ยังไม่รู้ตื่นตามความเป็นจริง ธรรมดาละลูก ที่จะต้องเป็นไปตาม เรื่องราวในวัฏสงสารนี้ และเรื่องราวในวัฏสงสารนี้ ก็เป็นปกติละลูก ที่ก็จะมีเรื่องมากมายไม่เว้นในแต่ละวัน ลูกเอ๋ย ลูกจงพิจารณาธรรมประการที่หนึ่ง ให้เห็นดังนี้เถิดว่า ชีวิตทุกชีวิตนั้น ย่อมมีความทุกข์ความสับสนวุ่นวาย มีอุปสรรคมีปัญหา รายล้อมทุกชีวิต เป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะชีวิตนั้น ตั้งอยู่ในความไม่รู้ตื่น ตั้งอยู่บนความไม่รู้ตามความเป็นจริง เพราะดวงจิตเมื่อก่อเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่มีภูมิคุ้มกันไม่มีพลังที่จะ คุ้มกันจิตของตน เมื่อถูกอำนาจกิเลสคือความไม่รู้ตามความเป็นจริงคือความลุ่มหลงนั้นครอบงำเขาแล้ว จึงดำเนินชีวิตไปตามความไม่รู้ และกฎของธรรมชาติในวัฏสงสารนั้น ก็พาให้เป็นไปตามกฎของกรรม เป็นไปตามกฎของความไม่เที่ยงแท้ และก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆตามระบบกรรมไปเรื่อยๆ เมื่อมีเหตุให้เกิดสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นมา มีเหตุให้ทำกรรมนั้นก็ทำกรรมนั้นไป แล้วก็กรรมนั้นก็กลับกลายเป็นเรื่องราวที่จะพาให้ตนเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ฉะนั้นชีวิตทุกชีวิตตั้งอยู่บนความไม่รู้ตามความเป็นจริง ตั้งอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหา อยู่ใต้อำนาจของวัฏสงสาร ใต้อำนาจกฎแห่งกรรมกฎของความไม่เที่ยงแท้ เราผู้ซึ่ง ตกเป็นทาสของ นายคือกิเลสคือกฎของวัฏสงสารนั้นแล้ว เราก็ย่อมจะต้องเป็นไปตาม เหตุแห่ง วัฏสงสารที่จะกำหนดให้เราเป็นไป ตามอำนาจกรรมอำนาจกิเลสอำนาจของความไม่เที่ยงแท้ เวียนวนไปอย่างนั้น และชีวิตหนึ่งชีวิต ก็เวียนว่ายตายเกิดมายาวนาน จึงพัวพันด้วยอีกหลายชีวิต พัวพันด้วยเรื่องราวอีกหลายเรื่องราว ทำให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมด ฉะนั้นจึงเป็นธรรมดาลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ว่าเส้นทางชีวิตในวัฏสงสารนี้ยุ่งเหยิงยิ่งนัก วุ่นวายยิ่งนัก สลับซับซ้อนมากมาย ทั้งเรื่องอดีตพัวพันมา เรื่องปัจจุบันก็จะดำเนินต่อไป เรื่องอนาคตก็จะต้องเป็นไปอีก จิตเมื่อคลุกเข้ากับความไม่รู้ตามความเป็นจริง เป็นไปตามอำนาจของผลแห่งกรรมที่ได้ทำเอาไว้ เป็นไปตามอำนาจของกฎแห่งความไม่เที่ยงแท้ ก็ย่อมวุ่นวายไม่รู้จบ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ให้ลูกทั้งหลายจงทำความเข้าใจ ตามสภาวะแห่งความเป็นธรรมดาธรรมชาติของชีวิต เช่นนี้อย่างนี้เสียก่อน แล้วจึงค่อยพิจารณาธรรม ในประการที่สองต่อไปอย่างนี้ว่า บุคคลทั้งหลายเมื่อไม่เริ่มต้นที่จะฝึกฝนจิตใจของตน ให้มีความสงบตั้งมั่นให้เกิดพลังของจิต ที่ตั้งมั่นขึ้น ย่อมต้องเป็นไปตามอำนาจกิเลสคือความลุ่มร้อนเร่าร้อนลุ่มหลง ย่อมต้องเป็นไปตามอำนาจของกรรม ดิ้นรนตามอำนาจ ของวัฏสงสารนี้อยู่ร่ำไปไม่รู้จบ ดวงจิตเมื่อรู้ตัว เริ่มฝึกฝนตนเองอยู่ในระบบของศีลสมาธิ ฝึกฝนตนเองให้ก่อเกิดความสงบขึ้น ทำให้จิตของตนนั้น มีความสงบตั้งมั่นก่อเกิดพลังของจิตขึ้นแล้ว จิตดวงนั้น ย่อมได้พลังความชุ่มเย็น ย่อมได้ความสงบสุข ย่อมก่อเกิดพลังขึ้นมาในดวงจิตของตน จิตดวงนั้นจึงจะสามารถ หาความสุขในตนได้บ้าง แล้วก็ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติต่อไป ให้จิตมีความสงบตั้งมั่น มีสมาธิก่อเกิดขึ้นในดวงจิต จนจิตเกิดพลัง ขึ้นมาในจิตนั้นแล้ว จึงขึ้นสู่ธรรมในประการที่สามก็คือ จิตนั้นจะมีพลังต่อการ รู้ตื่นต้านรับ ต่ออำนาจของ กิเลสตัณหาจิตนั้นจะเริ่มมีภูมิคุ้มกันขึ้นมา จิตนั้นจะเริ่มก่อเกิดการมีสติตั้งมั่น จะรู้ถึง สิ่งกระเพื่อมภายนอกสิ่งที่เกิดขึ้นที่จะเป็นไป สิ่งที่ดำเนินไป และตนเองนั้นจะต้องตัดสินใจที่จะทำยังไงต่อไปกับสิ่งทดสอบต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อเรานี้ เริ่มรู้เริ่มเข้าใจถึงสภาวะการเคลื่อนไหวของสิ่งทั้งหลายด้วยการที่เรามีสติตั้งมั่นแล้ว เราจึงจะสามารถ ที่จะทำให้ความสงบ ก่อเกิดขึ้นทำให้ความวุ่นวายเบาบางลงไป ความสับสนจึงค่อยๆเบาลงไป จิตใจของเราตั้งมั่นขึ้นแล้วไม่วิ่งวุ่นไปตามสภาวะภายนอกสิ่งทดสอบสิ่งยั่วยุต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว เรามีสติที่ตั้งมั่นแล้ว เราจึงจะสามารถ มีความสงบก่อเกิดขึ้นได้บ้างและก็จะต้องฝึกอย่างนี้อยู่เรื่อยไปจนกว่า จะขึ้นสู่ธรรมในประการที่สี่ก็คือ เรานี้มีปัญญารู้ตื่นเกิดขึ้นในตัวของเรา ทำให้เราเกิดปัญญารู้ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร รู้ว่าปัญหานี้เกิดขึ้นเพราะอะไร รู้ว่าเราจะต้อง ดิ้นรนที่จะออกจากปัญหานี้ หรือว่าเราจะต้อง วางเฉยที่จะต้อง ทำให้ตนเองนั้นออกจากปัญหานี้ไปได้ด้วยการวางเฉยนิ่งเฉย เราก็จะรู้ว่าเราจะทำอย่างไรดี ทีนี้เราก็จะเห็นว่าการดิ้นรนนั้น มันไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง แต่การนิ่งเฉยต่างหากเล่า จะทำให้เราสามารถที่จะ ข้ามผ่านทุกอย่างไปได้และการนิ่งเฉยนั้นก็ไม่ใช่การปล่อยปละละเลย แต่เป็นการนิ่งเฉยและดำเนินทุกอย่างไปด้วยความนิ่งๆเฉยๆดำเนินไปแบบไม่ดิ้นรนไม่เร่าร้อน และในที่สุดเราก็จะสามารถ แก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยปัญญาที่รู้ตื่นรู้ทัน รู้ตามสภาวะความเป็นจริงแล้ว และเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเป็นขั้นๆเรื่อยๆไปได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่ห้า พอเราเริ่มแก้ไขปัญหา เพราะว่าเราเริ่มมีสติมีปัญญามีความตั้งมั่นแห่งจิตแล้ว เราเริ่มรู้ตื่นตามความเป็นจริงแล้ว เราก็จะสามารถที่จะแบ่งแยกได้ ในเรื่องของ ปัญหาต่างๆที่ก่อเกิดขึ้น ในแต่ละเรื่องแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง เราจะแบ่งแยกได้ว่าอดีตก็คืออีกเรื่องหนึ่ง ปัจจุบันคืออีกเรื่องหนึ่งอนาคตคืออีกเรื่องหนึ่ง เราจะไม่เอามาปนกัน และเราจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เราจะแยกได้ว่า ความดีก็คือความดีส่วนเรื่องไม่ดีก็คือเรื่องไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเราด้วยผลไม่ดีที่ทำมา สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับเราด้วยผลดีที่ทำมา เราจะแบ่งแยก ทุกสิ่งทุกอย่างได้ เห็นได้อย่างชัดเจนเช่นนี้ตามกฎแห่งกรรม ตามกฎของธรรมชาติและเรานี้ ก็จะสามารถที่จะ มีปัญญารู้ตื่นมีสติตั้งมั่น มีสมาธิสงบอยู่ และดวงจิตของเรา ก็จะเข้มแข็งขึ้นรู้ตื่นมากขึ้น เติบโตขึ้นในคุณงามความดี ต่อไปทำในประการที่หก ทีนี้เมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว เราก็จะสามารถ ที่จะมีปัญญานำพาเรา ให้สร้างให้ทำคุณงามความดีต่างๆทั้งหลาย เพื่อมาค้ำมาหนุนกำลังจิตของเราให้เจริญยิ่งขึ้นไปเช่น การรักษาศีลอยู่ตลอดอยู่เป็นประจำ การทำสมาธิอยู่เป็นประจำ การฟังธรรมศึกษาปฏิบัติธรรมการฝึกฝนสติปัญญาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป การสร้างคุณงามความดีด้วยบารมีทั้ง10 ทัศ ตั้งแต่ทานศีล เนกขัมมะปัญญาวิริยะ ขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขา เราก็จะสามารถที่จะสร้างคุณงามความดีเหล่านี้ให้เจริญขึ้นยิ่งขึ้นเพื่อมาค้ำหนุน ดวงจิตของเรา เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่7สภาวธรรมโดยรวม ของคำถามที่ลูกได้ถามมาและคำตอบก็คือ ชีวิตย่อมเป็นธรรมดาลูก ที่จะสับสนวุ่นวายเป็นเรื่องปกติในวัฏสงสาร ชีวิตทุกชีวิตในวัฏสงสารก็ดำเนินไปด้วยความยุ่งเหยิงอย่างนี้เป็นธรรมดา ด้วยจิตที่ถูกอำนาจกิเลสครอบงำ ด้วยกรรมที่สร้างไปทำไปโดยขาดสติปัญญาขาดความรู้ตามความเป็นจริง ด้วยกรรมที่ส่งผลมาให้ต้องเป็นไปและดำเนินต่อไปอยู่ใต้อำนาจของความไม่รู้ตามความเป็นจริงต่อไปอีกก็ย่อมสับสนวุ่นวายเช่นนั้นแหละลูก จิตทั้งหลายเมื่อรู้ตื่นแล้วเข้าใจตามความเป็นจริงมีความเห็นที่ถูกแล้วเขาก็จะเริ่มทำจิตใจของตนให้สงบ ให้มีพลังของจิตก่อเกิดขึ้น ให้ก่อเกิดสติก่อเกิดปัญญาขึ้นมาในตน ให้เริ่มเห็นทุกสรรพสิ่งตามความเป็นจริง แบ่งแยกผิดชอบชั่วดีได้ แยกอดีตแยกอนาคตและปัจจุบันได้ แยกผิดแยกถูกได้ เขาก็จะสามารถรู้และเข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริง และเขาจะพาตน สร้างทำแต่คุณงามความดีสั่งสมคุณงามความดีดำเนินชีวิตอยู่ในเส้นทางแห่งมรรคแปดคือศีลธรรมสมาธิปัญญา เขาจะสร้างและทำความดีด้วยบารมี10 ทัศ ฝึกฝนตนเช่นนี้ และเขาก็จะสามารถเป็นบุคคลผู้ที่ เข้าใจทุกสรรพสิ่งได้มากยิ่งขึ้นเจริญยิ่งขึ้น และในที่สุดเขาจะเห็นทุกอย่างเป็นธรรมดา จนไม่มีอะไรที่จะทำให้เขาเป็นทุกข์ได้อีกต่อไป เขาจะดำเนินทุกสิ่งทุกอย่างไปตามเหตุ จนกว่ามันจะหมดเหตุ จิตของเขาย่อมหลุดพ้นเข้าสู่ความพ้นทุกข์เช่นนี้แลพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย และลูกทั้งหลายก็เช่นเดียวกันลูก เมื่อลูกตัดสินใจที่จะออกบวชบำเพ็ญปฏิบัติ ตัดสินใจที่จะดำเนินอยู่บนเส้นทางแห่งการฝึกฝนตน นั่นก็คือการตัดสินใจที่ถูกแล้ว วันนี้แม้จะดูมีความสับสนวุ่นวายอยู่บนเส้นทางชีวิตแต่ลูกทั้งหลาย ก็เป็นบุคคลผู้ที่สามารถ ที่จะรู้และแบ่งแยกได้ทั้งเรื่องอดีตปัจจุบันและอนาคต แยกได้ทั้งเรื่องดีเรื่องชั่ว ลูกทั้งหลายแยกได้ทั้งกรรมดีกรรมชั่วที่ส่งผลมา รู้และเข้าใจตามระบบกฎกรรม กฎเกณฑ์ของวัฏสงสารกฎแห่งธรรมชาติทั้งหลาย ลูกสามารถเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดแล้ว เพียงแค่ว่าบางครั้ง พอเจอปัญหาบ่อยๆเข้า วุ่นวายมากๆก็รู้สึกทุกข์บ้างท้อบ้างเพียงเล็กน้อย แต่ก็ดีแล้วลูกทั้งหลายก็ไม่จมปักอยู่กับความทุกข์เหล่านั้นแล้ว เพียงแค่รู้สึกท้อบ้างนิดหน่อย และก็ยังคงดำเนินอยู่บนความดีต่อไป ฉะนั้นจึงถือว่าดีที่สุดแล้วล่ะลูก ให้ลูกทั้งหลายจงตั้งใจดำเนินต่อไปเถิด คนที่ทุกข์ และไม่มีทางออกเลยก็ยังมีอีกมากในวัฏสงสารนี้ ด้วยว่าพวกเขาไม่ได้รับการฝึกฝน แต่ลูกทั้งหลายในวันนี้แม้จะเจอทุกข์เจอปัญหาบ้าง แต่ลูกก็เจอพร้อมกับเจอทางออกด้วย ฉะนั้นลูกทั้งหลายจงสู้ต่อไป บนหนทางที่ยังมีทางออกอยู่เถิด ในวันหนึ่งหัวใจของลูก ดวงจิตของลูกเข้มแข็งได้มากพอ ลูกก็จะสามารถ อยู่เหนือทุกสิ่งยังไม่รับผลกระทบอะไรอีก วันหนึ่งเมื่อภารกิจของลูกทั้งหลายจบลงแล้ว ในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ดวงจิตของลูกจะหลุดพ้นอย่างแท้จริงจะไม่กลับมา ทุกเช่นนี้อีก พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้แล้วหรือยังเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อได้สดับฟังธรรมนี้ ลูกพอจะเห็นตามที่พระพุทธองค์ทรงเมตตาได้อธิบาย จนทำให้ลูกมีกำลังใจที่จะดำเนินต่อไปแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ และอีกหลายๆคนเมื่อได้ฟังธรรมนี้ก็คงจะเป็นเช่นเดียวกันกับลูก ลูกกราบขอบพระคุณพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ